วันนี้เราจะไปเก็บเห็ดกันค่ะ เย้ ไหนน้องแก้มอ่ะ ไหน ค่ะ เราจะไปไหนกันคะ เก็บเห็ด เก็บเห็ด จับไปดิ จ้ะ ไปเลย อึ๊บ ไปค่ะ เห็ดแล้วค่ะ นี่ น้องแก้มเห็นไหมลูก ว้าว เดี๋ยว น้องนั่งก่อน โอเค ไหน ไหน ไหนน้องแก้มอยู่ไหน ว้าว ค่ะ เอาให้ป๊าป๊าดูก่อน ให้ป๊าป๊าดูใส่ในเห็ดกับป๊าป๊า ให้ป๊าป๊าดู โอเค อย่าเพิ่งเก็บนะลูก อย่าเพิ่งเก็บ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง ให้ป๊าป๊าดูนี่ ป๊าป๊ามาดูฝั่งนี้ ว้าว น่าตื่นเต้นไหมคะ ว้าว ไป ไปค่ะ โอเค แกะเอง ไม่แกะ อึ๊บ น้องหยิบเลยลูก ค่อยๆนะลูก หยิบค่อยๆ โอเค หยิบค่อยๆค่ะ โอเค โอเค ค่อยๆใส่นะลูก อุ๊ย อันนี้คือหนูเด็ดใช่ไหมเนี่ย <laughs> อึ๊บ ค่อยๆใส่ลูก ไหน โอเค เออ วางค่อยๆค่ะ ว้าว อ่ะ อึ๊บ อึ๊บ เดี๋ยวนะ โอเค นี่ จ้ะ จ้ะ มานั่งค่ะ ค่อยวางลงแบบนี้ มันจะได้ไม่ อันนี้ ค่อยๆวาง วางค่อยๆค่ะ เออ เก่งมากๆเลยลูก เอ้า หยิบ อ้าว ว้าว โชว์ป๊าป๊าหน่อย เย้
เยอะแยะเลยใช่ไหมลูก โอ้
อันนี้ อ่ะค่ะ โอเค ดูดอกนี้หน่อยค่ะป๊าป๊า ว้าว ว้าวค่ะ ดอกใหญ่ๆ เลยค่ะ วางลงค่อยๆ นะคะ
หลังจากที่พาเบิ่งบรรยากาศการเก็บเห็ดกับน้องแก้มแล้วเนาะจ้า แม่ขวัญก็สิพามาเบิ่งดอกเห็ดจ้า ก่อนสิไปเบิ่งบรรยากาศการเก็บเห็ดอีกครั้งหนึ่งเนาะจ้า ดอกก็มีแต่ดอกตูมๆ งามๆ จ้า ดอกบานก็มีอยู่ ดอกเน่าก็มี แต่ว่าก็ส่วนน้อยนิดนึงจ้า บานก็มีนิดนึง บาดต่อไปก็คือบรรยากาศการเก็บเห็ดก็สิสลับกันจั่งซี้ล่ะจ้า เพราะว่าตอนเนี้ยแม่เก็บผู้เดียวแล้ว น้องแก้มกับพ่อก็พักผ่อน แม่ก็เลยต้องเป็นทั้งตากล้อง ทั้งเป็นนักเก็บเห็ด ทั้งเป็นนักส่องเห็ดจ้า เบิ่งจ้า ดอกเพิ่นเป็นตาสะออนจ้า เพิ่นสิอยู่ในใต้ใบยูคาจ้า เปิดออกมานี่ อู้ย น่าตื่นเต้นบักคักเลยจ้า เวลาไปเห็นน่ะจ้า มันก็ดีใจตื่นเต้นเนาะ ถ้าไปเก็บเห็ดแล้วพ้อเห็ดน่ะจ้า เบิ่งแหน่จ้า ดอกเพิ่นก็สิตูมบักคักจ้า แม่ก็สิตั้งกล้องไว้แล้วก็ถ่ายให้เห็นบรรยากาศการเก็บเห็ดไปนำเนาะจ้า มันก็สิเบิ่งได้อรรถรสกว่ากันจ้า <laughs> ได้ก็เกือบเต็มตาละจ้า เพราะว่าเพิ่นก็สิมีดอกตูมนำ ดอกบานผสมกันนำจ้า มื้อนี้ก็เลยได้เต็มตา ได้หลายจักหน่อยหนึ่ง ได้แกง ก็คือแบ่งเข้าไปในบ้านหาย่ากับน้องแก้ม แล้วก็เจ้าของก็แบ่งไว้กินกับพ่อน้องแก้มเนาะจ้า เก็บไปได้บักหลายเติบแล้วจ้า หลังจากนี้แล้วก็คือพอแต่เก็บเสร็จแล้วก็พากันกลับบ้านจ้า น้องแก้มเบิดแฮงแล้วจ้า พ่อก็ต้องเกียกลับบ้านจ้า สวัสดีจ้า